ขอ อวยพร ปีใหม่ ให้ ในปีใหม่นี้เนี่ย ทุกคนนะ
ถ่ายรูปตัวแมวโพดไปนะ
ก็มีสุขภาพ
ถ่ายรอบแนวนอนก่อน
แข็งแรงสุขภาพกายแข็งแรงสุขภาพจิตก็แข็งแรง หนทางที่เดินไปข้างหน้าเนี่ยของแต่ละคนเนี่ยโดยเฉพาะที่มานั่งอยู่ที่นี่อาจารย์เข้าใจว่าใกล้เคียงกัน มันเป็นถนนสายใหญ่ นะที่เดินไปเพื่อให้ประเทศชาติ เจริญก้าวหน้านะแล้วก็เรารับผิดชอบต่ออนาคตของประเทศ นะแม้ว่าอดีตเราจะมาจากต่างทิศต่างทางแต่ว่าได้ช่วยกันทำงานโดยเฉพาะสื่อพวกเราที่สื่อเล็กๆทั้งหลาย ไม่ได้มีสำนักใหญ่นะก็ ถ้ามีสำนักใหญ่ส่วนใหญ่ก็วันนี้เขาก็จะจัดงานใหญ่กันนะนะก็มีเพราะนั้นก็ขอให้คิดว่า มียูดีดีนิวมีอาจารย์มีหมอเนี่ย เป็นเพื่อนของพวกเรา แล้วพร้อมที่จะสนับสนุนให้กำลังใจแล้วก็ทำทุกอย่างเท่าที่จะทำได้เพราะอาจารย์มองว่า แม้พวกคุณจะเป็นสื่อออนไลน์ ที่ทำแต่ว่าจิตใจอาสาที่มาทำงานเนี่ย เพื่อสนับสนุนการเดินทางของการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ย อาจารย์ถึงได้เชิญมา ร่วม นะกินข้าวแล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่า สมัยนี้เนี่ยคนเราเนี่ยก็คือจะ ทำเฉพาะในทีมหรือคณะที่มีผลประโยชน์ แต่เราก็มีผลประโยชน์ร่วมกันนะคือผลประโยชน์ของประชาชนและอนาคตของประเทศไทยใช่ไหมคะเพราะนั้นก็ เราก็ยังร่วมเดินทางกันต่อไปแม้อาจารย์จะเป็นตะวันค่อนข้างตกดินแล้วก็ตามนะแต่ว่าก็เชื่อว่าเราก็ยังทำงานด้วยกันอยู่ และช่วยกันทำสื่อ ยู ดี ดี News ซึ่งเป็นสื่อเล็กๆและเอาพวกเราทั้งหมดเนี่ยก็คือเป็นเพื่อนฝูงไม่ได้มีการแข่งขันในเชิง ไม่ชอบอิจฉาริษยาหรืออะไรไม่ใช่เราถือว่าเป็นพลังร่วมกันและสำหรับทางคุณพิเศษก็อาจารย์ก็ต้องขอขอบคุณด้วยที่ว่าเออก็ยังยังนึกถึงอาจารย์แต่ว่ามันก็โอเคนะก็มีการตอบรับพอสมควร นะเพราะว่าเขาก็เป็นคนรุ่นที่ เข้าใจประวัติศาสตร์นะสำหรับพวกเราที่นี่อาจารย์ก็ขอให้กำลังใจอีกครั้งหนึ่ง เราจะอยู่เคียงข้างกันตลอดไปเราจะเป็นแม้เราจะเป็นสื่อเล็กๆแต่ถ้าเราผนึกกำลังร่วมกันนำเสนอในสิ่งที่เป็นประโยชน์นะอาจารย์ก็ถือว่านี่เป็นเรื่องยิ่งใหญ่ นะในการที่เราทำงานด้วยกัน เพราะนั้นก็ขอให้ปีใหม่เป็นปีที่ดีของพวกเราทุกๆคนด้วยค่ะ
ครับ